เดี๋ยวทุกคนและตามที่ผมบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาดูว่าปาร์ตี้ที่เล่นกันเก่งๆเนี่ยรูปร่างหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะบอกว่าเก่งมากก็ไม่ได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าปาร์ตี้ที่ผมจะไปเล่นด้วยเนี่ยเขาจะเก่งขนาดไหน แต่เอาเป็นว่าเขาเล่นเป็นกันแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการหาปาร์ตี้ที่เก่งๆนะครับ โอกาสเจอปาร์ตี้ที่เก่งๆเนี่ย 80-90% เลยนะครับ ถ้าใช้วิธีนี้ แล้วก็ถ้าใช้วิธีนี้เนี่ยก็จะเจอปาร์ตี้ที่ตรงใจกับใครหลาย ๆ คนด้วยเนาะ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วไปเจอในเกมดีกว่านะครับ เดี๋ยวเริ่มมาเนี่ยผมตั้งหม้อเลย เดี๋ยวผมจะรีบตัดไม้หาอาหารให้เพื่อนก่อนนะ นี่นะเวลาเขาตัดไม้เขาก็จะแบบตัดทั้งหมดก่อนอ่ะแล้วค่อยเอาใส่แคมป์ไฟเนาะทุกคน ส่วนบางคนที่เป็นสายนักล่าอย่างพวกเอเลี่ยนไซบอร์กเนี่ยก็จะไล่ตีพวกกระต่ายก่อนเนาะเพื่อที่จะเอาเนื้อหรือว่าเอาของ drop พวกนี้มาให้เพื่อนก่อน คือเขาไม่ได้รีบใส่ไฟมากเกินไปเนาะไม่ได้รีบใส่ไฟเร็วเกินไปเนาะ คือแค่ซุปธรรมดาก็กินเกือบอิ่มแล้วนะถ้าเป็นของเชฟอะเดี๋ยวเราจะรีบวิ่งไปเก็บพวกแครอทหรือว่าพวกเนื้อกระต่ายอะไรพวกนี้เอามาทำอาหารให้เพื่อนก่อนเขาก็พยายามสื่อสารกันเนาะตีนี้ก็คือพยายามสื่อสารกันเขาบอกว่า สำหรับเชฟเนี่ยถ้าเขามีถุงใหญ่กว่านี้เนี่ยเขาจะเก็บอาหารมาให้มากกว่านี้เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือทำอาหารอย่างเดียวเลยไม่ต้องออกไปหาทรัพยากรหรือแบบไม่ต้องหาอะไรเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนเอาอาหารมาให้เราเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องออกไปหาอาหารเนาะนี่นะดูดิทุกคนเห็นปะนี่คือผมไม่ได้ออกไปไหนเลยนะเพื่อนก็แบบขอหยิบอาหารมาให้ผมผมบอกอีกทีนะว่าปาร์ตี้เนี้ยเป็นปาร์ตี้ที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนก็คือเนี่ยเป็นรอบแรกที่เล่นด้วยกันเลยเป็น1ชั่วโมงแรกที่เพิ่งรู้จักกันเลยขอหยิบอาหารมาให้เห็นปะทุกคนเนี่ยดูดิ เพื่อนหยิบอาหารมาให้เพียบเลย นี่เราก็มีหน้าที่แค่ทำอาหารเนาะ เนี่ยการที่เราเป็นเชฟเนี่ยแล้วเราเจอปาร์ตี้แบบนี้เนี่ยโหคือแบบสุดยอดอะเราจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยการที่เราเล่นแบบปาร์ตี้ที่เล่นเป็นเนี่ยมันจะเล่นง่ายขนาดนี้แหละทุกคนเห็นปะมีเพื่อนเก็บศพหมีมาด้วยบอกว่าอย่าเอาศพหมีเข้าไปในกองไฟมันเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันเขาก็ไม่ได้เล่นแบบซีเรียสมากเนาะเขาก็คุยกันแล้วก็มีแบบมุมตลกตลกน่ารักน่ารักให้ดูด้วยแล้วก็ไม่ได้คุยกับเขามากนะเพราะว่า คือเราโฟกัสกับการนั่งพูดในคลิปอยู่ ไซบอร์กตัวนี้คือชอบลากหมามาที่บ้านมาก แต่ก็คือดีแล้วเนาะคือเขาลากมาคือก็รู้แหละว่าเขาลากมาเขาสามารถตีหมาได้แต่ว่าเขาลากมาเพื่อที่จะให้เนื้อเนี่ยมันมาตกที่ใกล้บ้านมากที่สุดเนาะ จะได้ไม่ต้องแบบเดินไปเดินมาเก็บของบ่อยๆเห็นภาพไหมว่าการที่เราเล่นกับปาร์ตี้ที่เก่งๆเนี่ย ทุกอย่างมันจะไปไวมากไปไวไปเร็วและเล่นง่ายมากทุกคนดูดิทุกคนรู้สึกว่าอีเวนต์กบเนี่ย จะถูกใส่เข้ามาแล้วเนาะ เจ๋งก็ที่มันง่ายไงเพราะว่าเรามีอาชีพที่เป็นนักล่าอยู่3คนเลยเนาะผมเลยมีอาหารเยอะมีเอเลี่ยนอยู่2คนแล้วก็มีไซบอร์กอยู่1คนนะ ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยจะเป็น lumberjack นะเป็นคนคอยตัดไม้นี่เพื่อนก็คอยสร้างฟาร์มให้เราเนาะ เดี๋ยวอุ้ยเพื่อนเอาอะไรมาเนี่ย โอ้เพื่อนดูดิทุกคน เพื่อนแบบลากหมาป่ามาเพียบเลยผมเผลอแป๊บเดียวนี่คือเพื่อนแบบลากมาแล้วผมกำลังพิมพ์อยู่เพื่อนไปเอาเนื้อแมมมอสมาดูดิโหดขนาดไปล่าแมมมอสตั้งแต่วันแรกๆอ่ะดูดิทุกคนเซิร์ฟมีปัญหาดิ เดี๋ยวเราลองไปหาปาร์ตี้ใหม่ดีกว่าเนาะเมื่อกี้คือเซิร์ฟมันมีปัญหาเนาะมัน lag กันทุกคนแล้วก็หลุดกันอะนี่นะผมก็กลับมาหาเพื่อนคนเดิมเขาก็ถามผมว่าเมื่อกี้เนี่ย lag ไหมแล้วก็คนอื่นเนี่ย lag กันไหมผมก็บอกว่าใช่ lag เหมือนกันแล้วผมก็บอกไปว่าทุกคนอะหลุดกันหมดเลยเรามาเริ่มรอบใหม่กันนะครับคน ถึงจะเป็นรอบที่2เนี่ยเขาก็ยังพยายามหยิบเนื้อมาให้เราเหมือนเดิมเนาะ คือผู้เล่นที่เล่นเป็นกันแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้หน้าที่ของกันและกันเนาะแบบว่าใครมีหน้าที่แบบไหนว่าใครมีหน้าที่ทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีการแบ่งปัน เราว่างเราก็ช่วยเขาตัดไม้ด้วย หรือว่าเขาอยากตัดก็ปล่อยเขาตัดไปเพราะว่าเขาตัดเนี่ยจะได้ไม้เยอะกว่า ที่เราตัดเนาะ เฮ้ยเรายังไม่มีสายล่อฟ้าเลย นี่เพื่อนโดนฟ้าผ่าไปทีนึง ครับสายล่อฟ้าแน่นอน <laughs> เพื่อนครับสายล่อฟ้าทันทีที่ฟ้าผ่าลงหัวนี่เพื่อนก็ครับสายล่อฟ้าเลยโดนฟ้าผ่าทีรอบเดียวเข็ดเลย เพื่อนได้โล โอ้เปิดแล้ว เล่นได้แบบยากลำบากทุกคน เรียบร้อยเราเคลียร์ stronghold ขั้น2เรียบร้อยนะทุกคน ตอนนี้เราเปิดกล่องเอาเพชร เปิดกล่อง stronghold ทีไรได้นี่ทุกทีเลยนะโล นี่นะทุกคนเห็นป่ะผมเล่นกันชิวๆเลย70 นาที คือพอเราเล่นกับตีที่แบบเล่นเป็นเนี่ยตอนเล่นก็จะไม่มีปัญหาเลยเนาะ ดูดิประมาณ4 คนสู้โคตรง่ายอ่ะ เพื่อนโดนทีเดียวตายเลยแล้วคือคนที่ตายคนแรกนี่คือคนที่มีปืนไซบอร์กอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเพื่อนเอาจัดอุ้ยกำลังไล่ลำปานเพลิงสุริยัน อุ้ยเพื่อนเอาอีกแล้วเพื่อนเอาอีกแล้วเพื่อนเอาอีกแล้ว อุ้ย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 เพื่อนเอาจัด โอเคเคลียร์เรียบร้อย เอาล่ะตอนนี้เราก็เคลียร์ stronghold อันที่3เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เป็นไงครับทุกคนเห็นกันแล้วใช่ไหมว่าถ้าเล่นกับคนที่เล่นเป็นจริงๆอ่ะ5 คนอ่ะ มันจะชิลขนาดไหนก็มันเล่นสบายมากเลยนะครับทุกคนเพราะว่าทุกคนจะแบ่งหน้าที่การทำเนาะต่อไปเนี่ยผมก็จะสอนวิธีการหาปาร์ตี้เนาะเราจะได้ปาร์ตี้ที่มีคุณภาพตรงใจกับเราแบบ 80-90% เลยครับนี่นะทุกคนเราก็มาที่หน้าหลักของเกมเลยแล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างมันจะเจอลิงก์ Discord อยู่นะแล้วก็กดเข้าไปใน Discord อันนี้ ก็ Verify อะไรให้เรียบร้อยนะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้ามาใน Discord ของ 99 คืนนะครับอันนี้คือ Discord แบบ Official นะไม่ต้องกลัวโดนโกงไม่ต้องกลัวโดนหลอกไม่มีไวรัสแล้วเราก็ เลื่อนลงไปข้างล่างเลื่อนลงไปเรื่อยๆจะเจอตรงนี้นะครับทุกคนมันเขียนว่า matchmaking ก็คือการหาห้องเล่นถ้าเราจะมาหาห้องเล่นเนี่ยให้เรามาตรงนี้นะครับทุกคน looking for group เนี่ยเราก็สามารถจอยคนจากในนี้ได้เลยนะครับมันจะมีเห็นเปล่าว่าจะมีปุ่ม join private server ตรงนี้อยู่แต่ว่าแต่ละห้องเนี่ยมันก็จะมี ความต้องการที่แตกต่างกันเนาะอย่างเช่น อันนี้เนี่ยเขาเขียนว่า อ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้ดูทีละอันเลยนะเผื่อบางคนนี่อ่านไม่ออกเผื่อบางคนอ่านไม่ออกนะ ถ้าเราจะดูเนี่ยว่าห้องเนี่ยเป็นห้องประเภทไหนเนี่ยให้เราดูตรงนี้นะครับทุกคน matchmaking type เนี่ยอันนี้คือจะเป็นประเภทของห้อง ส่วนห้องนี้เนี่ยจะเป็น speed run 99 คืนนะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือ recommend class by host นะครับ ก็คือ host เนี่ยต้องการคลาสไหนเป็นพิเศษ ก็จะมี Cyborg Blacksmith Gambler นะครับ แล้วก็ Assassin สำหรับห้องนี้นะ ส่วนต่อมาเนี่ยก็คือ Other Requirements อันนี้คือคุณสมบัตินะครับที่เจ้าของห้องต้องการสำหรับห้องนี้เนี่ยต้องการคนที่พูดคุยได้พูดคุยเก่ง แล้วก็เป็นคลาสเลเวล2ขึ้นไป อันนี้คือ recommend highest day by host นะครับ อันนี้แปลว่าจำนวนวันที่เราอยู่ได้สูงสุดนะ อันนี้ก็เขาต้องการ 750ถึง1,000 วันนะครับ ส่วน Days Go by host นี่เขาก็ไม่ได้เขียนเนาะ แต่ถ้าไปดูห้องอื่นเนี่ย Days Go by host เนี่ยก็คือไปให้ถึง 500 วันขึ้นไปนะ บางอันก็ 2,000 วันเห็นปะอันนี้ก็ 2,000 วัน แต่ละห้องเนี่ยก็จะมีประเภทที่แตกต่างกันด้วยนะ ต้องดูห้องตรงนี้ก่อนนะ ถ้าจะดูเนี่ยต้องดูห้องตรงนี้ก่อน ถ้าเราได้ห้องที่เราอยากจะเข้าแล้วเนี่ย เรากดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ ลิงก์พวกนี้เนี่ยถูกสแกนโดยบอทแล้ว เป็นลิงก์ที่ปลอดภัยนะครับ ไม่มีไวรัส ไม่มีอะไรแน่นอน กดเข้าไปแล้วสามารถเข้าไปห้องเซิร์ฟเวอร์ private ของคนนั้นๆได้เลยนะ ถ้าเราจะสร้างห้องนะครับ ให้เราไปที่ matchmaking ตรงนี้นะครับ พอมาตรงนี้เนี่ยเราก็จะเจอหน้าบอทตรงนี้เนาะ อันนี้จะเป็นสร้างห้องนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มกดสร้างห้อง ส่วนอันนี้จะเป็นการ save option ที่เราเลือกไว้ก่อนหน้านี้นะ ก็เราก็ต้องสร้างห้องก่อนเนาะ กดสร้างห้องไปปุ๊บ มันก็จะมีให้เราเลือกว่าจะเป็น match type แบบไหนนะ เดี๋ยวผมบอกทีละอันเลยว่าอันไหนคืออะไรบ้าง อันนี้คือ casual run แล้วก็ party run นะครับ อันนี้จะเป็นการเล่นแบบชิลๆนะครับ casual ก็แปลว่าสบายๆ ชิลๆอะไรประมาณนี้นะ เล่นแบบไม่ได้ซีเรียสมาก ส่วนอันนี้เป็น class test นะครับ อันที่ 2 เป็น class test นะครับ เป็นการทดสอบอาชีพต่างๆ อันที่ 3 เป็น leaderboard run นะครับ ก็เป็นการที่เล่นไปถึงอาจจะหมื่นวันหมื่นวัน20,000วันอะไรประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นspeed run 99 คืน จะเป็นการที่เราจะเล่นให้ถึง 99 คืนให้ไวที่สุด แล้วก็จุดประสงค์หลังจากนั้นก็คืออาจจะออกเกมหรือว่าเล่นต่อก็ได้นะ ส่วน mid high day run เนี่ยจะเป็นเล่นตั้งแต่ประมาณ 500 วันขึ้นไป แต่ 300 วันเนี่ยผมก็เคยเห็นนะ Stronghold run กับ gem grind เนี่ยคล้ายๆกันก็คือการลง stronghold เพื่อที่จะเอาเพชรเหมือนกัน Class leveling นี่ก็จะเป็นการอัพเลเวลของคลาสเนาะอาจจะไม่มีใครที่สร้างห้องแบบนี้มากนะ เพราะว่าจะอัพเลเวลนี่ก็เล่นคนเดียวก็น่าจะเร็วกว่า อันนี้จะเป็น badge grind นะครับ ก็คือการเล่นทำ achievement นะครับ other นี้คืออาจจะเป็นอย่างอื่นเนาะ เดี๋ยวผมเลือกห้องที่ไม่มีคนต้องการแล้วกัน อ่ะ ผมจะไปที่ class testing นะครับ ก็มันก็น่าจะไม่มีใครที่จะจอยห้องนี้มาหรอกเนาะ <laughs> ผมก็จะสร้างอันนี้เลยแล้วกัน ต่อไปจะเป็นการเลือกคลาสนะครับว่าเราอยากได้คลาสไหนมาที่ห้องของเราบ้าง ก็ไม่แน่ใจว่ามีทุกอาชีพหรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ขี้เกียจมานั่งเลื่อนๆดู แต่เท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีเยอะอยู่นะ แต่ผมยังไม่เห็น camper ไม่รู้ว่ามี camper หรือเปล่า ผมก็ไม่ได้อยากให้ใครเข้ามาห้องผมเนาะ ก็แค่จะสร้างห้องให้ดูเฉยๆ เอาเป็น Poison Master แล้วกัน อ่ะ เราสามารถเลือกได้หลายอาชีพนะทุกคนเห็นปะเนี่ยเราสามารถกดเลือกได้หลายอาชีพ ผมเอาอันนี้ก็คือไม่ได้เจาะจงนะว่าจะเอาอาชีพไหน ก็เราเลือกอันนี้ไปเลยแล้วกัน หลังจากนั้นพอเราเลือกเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับ ก็นี่ก็จะเขียนว่าอันแรกนี่ก็จะเป็นสามารถพูดคุย voice chat ในเกมได้ อันที่ 2 เป็น คนที่สามารถคุยในแชทได้นะ คุยแชทหรือว่าคุยใน voice chat ก็ได้นะ talkative ที่แปลว่าเป็นคนที่ ขยันพูด เดี๋ยวมันต้องแปลว่าอะไรแบบตรงตัว เป็นคนพูดเก่ง non toxic friendly player ก็คือเป็นผู้เล่นที่ดีไม่ toxic อันนี้ก็จะเป็น คลาสที่ถ้าจะออกเกมเนี่ยสามารถ drop อาวุธให้เพื่อนได้นะ อย่างเช่นไซบอร์กหรือว่าเอเลี่ยนเนี่ยมัน drop ปืนให้เพื่อนได้ อ่ะ นี่ อันนี้มา นี่ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเลือกวันนะครับว่าจะเอาวันเท่าไหร่ นี่นะครับ อันนี้ก็ 100 วัน 100 วันถึง200 วัน 500 วัน 700 วันเนี่ยเห็นปะ750 วัน ก็จะมีให้เลือกนะ แต่สูงสุดเนี่ยจะเป็น 2,000 วันนะ เราก็จะเลือกว่าไม่เอา require เนาะ ส่วน day goal เนี่ยเราก็จะเลือกว่า เนี่ยส่วนอันนี้ก็คือเป้าหมายของเราเนาะ อันนี้คืออันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเป้าหมายของเราก็ อันนี้ก็จะไม่มีเป้าหมาย อันนี้ก็ 100 วัน 200 วัน 300ถึง500 ก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็น leaderboard เนาะ อันนี้จะเป็นการทำลายสถิติ top serve เนาะ อ่ะ ผมก็กดไปอย่างนี้ใช่ไหม พอมาถึงตรงนี้ใช่ไหม มันก็มีให้เราเลือก click to add private server link นะครับ แล้วก็กดเข้าไปปุ๊บ นี่ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ server private ของเรานะครับทุกคน แล้วก็มาที่ตรงนี้ ไปที่ config นะครับ ปุ๊บ พอกดไปที่ config เสร็จใช่ไหมทุกคน เราเลื่อนลงมาข้างล่าง ตรงนี้จะเขียนว่า private server link เรากด generate ปุ๊บ กด generate เสร็จแล้ว พอเรา generate เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรากดตรงนี้นะ อันนี้คือ copy นะ เรากด เนี่ยมันจะมีไอคอนข้างหน้าข้างหน้าของลิงก์อยู่ เรากดอันนี้ปุ๊บ copy เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาลิงก์เซิร์ฟเวอร์เนี่ยแปะไปปุ๊บ แล้วเราก็กด submit นะครับทุกคน กดปุ๊บเรียบร้อย บอทก็ทำการสร้างห้องของเราให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่นะทุกคน บอทก็ทำการสร้างห้องของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ เอ้ย แล้วไม่มีคนเข้ามาจริง มีคนเข้ามาจริงทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าก็เห็นแล้วนะว่าสามารถสร้างห้องแล้วก็มีคนเข้ามาห้องเราได้จริงนะ <laughs> เมื่อกี้นี่เขียนเล่นๆยังมีคนเข้ามาเลย ทุกคนดูดิ ก็เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ